อัปเดตใหม่กองทัพนักรบไฟลุกจะเต็มพลังแห่งไฟพร้อมไฟทุกสมรภูมิพร้อมกับ skin อาวุธถือโชว์หน้าล็อบบี้เป็นเจ้าของแฟชั่นสุดร้อนแรงในราคา 25 เพชรระยะเวลาวันวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับกิจกรรมใหม่ทีมนักสำรวจชายแฟชั่นที่ร่วมออกแบบกับอนิเมะชื่อดังผู้ต่อสู้กับไททันนอกกำแพงเพื่อปกป้องผู้คนเป็นหนึ่งในทีมสำรวจกันได้ที่ตู้ Lucky Royale ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ มา มีแล้วเนาะสเก็ตบอร์ด
มีแล้วมีแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูก่อนนะตรงๆหาหน้าตรงๆอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็กดใช้สเก็ตบอร์ด
อืม
ลงไปให้โดนยางนะให้โดนยางปุ๊บ
อ่า
แล้วก็ปุ๊บ
ว้าว
ไม่ได้วะ ทำไมวะ โดนยางแล้วก็เด้งขึ้นอ่ะโดนยางปุ๊บยกเลิกเลยปุ๊บโดนยางปุ๊บสเก็ตบอร์ดต้องยกเลิกทันทีแล้วก็ห้ามเด้งอยู่ที่เดิมอีกรอบหันหน้าไปทีนี้หันหน้าไปอ่ะปุ๊บ
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยได้แล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่รักไอ้นี่รักไอ้นี่รัก ไอ้นี่รัก อุ้ย
เอาไปเอาไปแบ็คอย่าให้โดนอย่าให้โดนบ้านอย่าให้โดนบ้าน
โอ้ยเหรอ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ ได้กดเดินหน้าด้วยปะตอนไปฝั่งนั้นอะ ไปดู
ไม่ได้กดไม่ได้กดปล่อยปล่อยแล้วอันนี้ปล่อยอันนี้คือปล่อยอันนี้ปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าส่งเกมมึงอย่าส่งเกมนะอย่ารายงานกูด้วยเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่า
รอบนี้นะครับแบ็คเปลี่ยนรหัสมานะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกครั้งนะครับเมื่อกี้วงบีบ บางนี้ไม่มีประโยชน์อะไรมากนะครับ
ผมจะขนาดนี้แล้วพวกพี่ๆเขาจะขนาดไหน
เหี้ยโคตรท้อ เฮ้ยมันได้แล้วไอ้แบ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วว่ะ
แค่โดนแค่โดนแค่โดนโดนขอบก็ได้เออแค่โดนขอบก็ได้อะลองดูลองดูไม่ต้องไอ้ขนาดนั้น ปุ๊บอ่ะลงมาปุ๊บอ่ะ เด้งออกเออ จากนั้นไป
เออ เออ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ใช่ไปแล้ว
เอาวะ ผมตามแบ็คไปนะครับผมจะตามแบ็คไปนะ
ตามมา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 ตาม
ตอนนี้ถ้าผมมองไม่เห็นก็ให้จับมุมกล้องไปที่แบ็คนะ เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 
ไป
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน มันจะเป็นสุดตรงไหนวะเนี่ยไม่พันยาได้ปะ
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไม่ทำเราเอ้ยพันยาไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยคือบั๊กนี้ไม่มีประโยชน์อะไรมากนะครับมันแค่แบบไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเอาเรื่องมาเฮ้ยพี่ผมหันซ้ายหันขวาได้เลยเนี่ย
เอาวะ คือลงไปไกลวะลงไปไกลจัดเลยวะ
เนี่ย โอ้พี่ไกลมากๆเลยพี่
ไปแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะถึงพื้นนะ
ใช่ ไปเรื่อยเลยเฮ้ยมันค้างมาถึงไหนวะเนี่ยคือแบบมันไม่มีที่จำกัดเอ้ยกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลย กดไอวอลกดปั๊มยา
ไม่ได้เลยเปลี่ยนปืนอะไรไม่ได้สักอย่างอะ
ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ไปเรื่อยๆเลยพี่เนี่ยจะถึงกระท่อมมะเนี่ย
คือค้างยังไม่ลงเลยนะครับตอนนี้ยังไปเรื่อยๆนะจะแบบ แต่ถ้าถึงน้ำน่าจะลงอยู่แหละน่าจะลง
เดี๋ยวก็ดู 23คนพี่ยังถ่ายคลิปเลยนะ
ตายกลางอากาศเหรอ
แต่ก็อากาศอะไรอย่างที่นี่คืน
เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยคือแบบขยับไม่ได้นะครับมันเป็นบั๊กที่แบบไม่ได้ดีอะไรเลยแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่โกงใครด้วยนะครับโอเคต่อไปเราจะให้พี่ย่านะครับเป็นคนทำบั๊กนี้มาดูว่าเขาจะรู้สึกยังไง
เรียบร้อย
เอาล่ะต่อไปเป็นคิวพี่ไอซ์นะครับเดี๋ยวเราจะลัดคิวให้ก่อนเลยแล้วกันนะ
เฮ้ย
คือพี่ได้ก่อนคือแบบผมลัดคิวให้เลยตอนนี้คือพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเว้ยแค่แบบหาสเก็ตบอร์ดเฉยๆแล้วก็มันก็ต้องพยายามหน่อยแต่เดี๋ยวลองดูผมอธิบายครั้งเดียวเลยแล้วกันเอาเป็นว่าเราจะไปลงที่โรงสีนะพี่นะ
มึงไงนะ โอเค
สถานที่ของเรานะพี่ต้องเป็นคนทำเว้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีทำนะ
อ้าว มึงให้กูเป็นคนบักอีกแล้วสินะ
นี่ พี่ มีบอร์ดอีกทีหนึ่งนี่นะพี่มาดูผมนะแต่มันต้องใช้ความพยายามหน่อยอะดูผมก่อนนะดูผมก่อนอย่าเพิ่งทำตามขั้นแรกพี่ใช้บอร์ดประมาณนี้เว้ย
เออ อือหือ
แล้วก็ปุ๊บลงไปที่ยางแบบนี้
ใจเย็นดิกู
ปุ๊บเลยพี่
หน้า
แรงไปแรงไปเหมือนที่พี่ทำครั้งแรกอ่ะ
พี่ของผม2 ชั่วโมงผมทำได้อะ
ใช่เหรอแบ็ค
<laughs>
ดี
เฮ้ยเพิ่งพูดเลยแบ็คเอ้ย
ใช่พี่ จริง
ไปปุ๊บ กดแล้วก็ เด้งไปฝั่งนู้นพี่ทะเล
ๆก็ต้องเด้งยางใช่ไหม
ใช่เด้งยางไปฝั่งทะเล ไปเด้ง เฮ้ย
เฮ้ยวิน
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
วิน กูลอยได้จริง เลยใช่ วินกูจะลอยไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้พี่ลอยอังคารเอาอย่าเพิ่ง
วินกูติด
เกาะพี่เกาะ
คือ กูติดคือแค่เนี้ย
เอาใหม่
เฮ้ย
วิน
งั้นพี่เอาใหม่
เออ
รู้แล้วใช่ปะรู้แล้วใช่ปะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องเปลี่ยนไอดี
รู้แล้วรู้นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูนะว่าพี่ไอจะทำได้หรือเปล่านะ พี่จะได้รับบรรยากาศแบบเต็มๆเลยปุ๊บ มา แล้วก็เด้งไป ได้ไหมไม่ได้เฮ้ยได้
ได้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 
เฮ้ย พี่ไอ้ทำได้ว่ะเฮ้ย
อุ้ยแต่
วินกูไปแล้ว กูเลี้ยวไม่ได้ว่ะ
มันจะติดบ้านไหมมันติดบ้านพี่มันติดบ้านมันไม่สูง
มันไม่สูงมันไม่สูงมันไม่สูงติดพี่เรียบร้อยหัวโน
นี่ไง
<laughs> ปวดโดวันนี้ เอาไปพี่เอาไปติดง่ายอยู่ติดง่ายอยู่ถ้าพี่รู้แล้วมันติดง่ายไปมา จัดการพี่
โดนโดนเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแต่ลองดูได้ ไม่ได้เฮ้ยได้
ได้วิน
ทำไมพี่โดดไม่ถูกเฮ้ยได้รอบนี้ได้รอบนี้ได้
ถึงปะวะ ใช่เหรอ
ได้
ถึงปะ
โอ้โห โอ้นิดเดียว
นิดเดียว
อะไรวะเอากระซาไปดูไว้พี่จบเลย <laughs> จะได้ลอยๆไป
เออมันก็ลอยมาคนละลอยกันมาคนละมูดกันแล้วนะ
ว่าพี่วงบีบแล้วบอกผมว่าตาหน้าดีกว่า
ไป
รอบนี้เดี๋ยวลองใหม่นะครับเมื่อกี้วงบีบนะเราทำกันนานเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวให้พี่ไอ้ลองใหม่แบบคือแบบได้รับประสบการณ์เต็มๆแน่นอนไปจัดไปพี่ เราจะดูต่อไปนะครับจนกว่าจะติดนะ จนกว่าจะติดนะตอนนี้พี่ไอพยายามอยู่นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์พี่ไอด้วยนะครับผม
พี่อย่ามาเม้น
ปุ๊บเฮ้ย
เอ้ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยสูงสูงสูงอยู่
ถึงหรือเปล่า
แต่ติดสูงแต่ติดสูงแต่ติดสูง
ได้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 
ใช่เหรอ
ได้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 เหรอได้หรือเปล่าวะได้เละได้เละ
ได้วะ ได้แล้วได้
ได้
ก็ไอ้เฮียและชน
ทำไมพี่ไอไปไม่สูงเหมือนใครเขาเลยวะ
ชนเถอะ ได้โดดยังไงอ่ะพ้นน่ะ
ก็ผมก็กดวิ่งแล้วก็กระโดดแต่ว่าไม่ต้องหลักไก่แค่นั้นแหละพี่แค่นั้นเลย
ไม่ต้องเนี่ยวิ่งปุ๊บกระโดด อย่างเงี้ยพี่ใกล้ๆเลยแล้วก็ปล่อยเลยปะ ถ้าปล่อยแล้วพี่ผมว่ามันเดี๋ยวมันตายแล้วเดี๋ยวพี่จะไปรับประสบการณ์เอ้ยผมอยู่ข้างบนดีกว่าผมรอดูพี่อยู่ข้างบนดีกว่ารอบเนี้ย
หรือว่า
ก็ดูความสำเร็จของพี่ชาย
ใช่แล้วใช่แล้วคือแบบพี่คุ้มค่ามากอ่ะเฮ้ยเอาวะติดแล้ววะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ย
พ้นกำแพงตรงนั้นหรือเปล่า
ติด
พ้นพี่คิดว่าพ้นปะ
เฮ้ยพ้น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 
พ้นเหรอ
อาจจะว่ะ
พ้นพ้น
เฮ้ยพ้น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 
พ้นพ้นว่าพ้นว่าพอดีไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
ยืนตรงนี้พอดีเลย
โคตรเหี้ยเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเท้าแตะนิดเดียวไอ้สัส
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลย
มึง นี่อันนี้คือแค่จริงแค่จริง
เอาละผมจะรออยู่ตรงนี้นะเพราะพี่ไอจะแบบล่อนมาตรงนี้พอดีนะล่อนเอวมาตรงนี้พี่จัดเลยพี่
ร่อนเอว
ล่อนไปล่อนไปเลย เฮ้ย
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 เอาวะมาดูว่าพี่รอบนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไอจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำไปเลยพี่เข้าห้องน้ำไปเลยชนไปเลย
ห้องน้ำ ห้องได้
เฮ้ยวินถึงกูว่าได้
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
ได้เหรอ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
ได้เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
เฮ้ย
นะวิน
ได้
เฮ้ยเอาวะ
วินได้แล้ว
เอาละเดี๋ยวผม
พี่ ขี่รถชนขี่รถชนตายปะ
เอาแล้วเอาแล้วพี่ไอลอยไปแล้ว
วินกูได้แล้ว
เอ้ย
กระพือปีกนะพี่กระพือปีกหน่อยกระพือปีกหน่อย
เฮ้ย
กระหังกระหังกระหัง
ปึ๊บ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 หน่อย
กูจะขยับอะไรไม่ได้เลยกูจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยกูจะลอยไปไหนเนี่ยน้องชาย
ขยับไม่ได้เลย ลอยไปเรื่อยๆพี่ลอยไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าเราก็
รถพี่
แบ็คถ้าจะลอยอย่างนี้เราไม่เอาไอ้ปีกมาลอยไม่ดีกว่ากันนะ
พี่ช่างไง
เออว่ะ
เปลี่ยนจะคุ้มค่าตรงไหนเลยวะ
ไปแล้วครับต้นมะพร้าวพี่ขอมะพร้าวลูกนึงปีนให้หน่อย
เฮ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไงบั๊กนี้ผมบอกแล้วว่าคุ้มค่าแน่นอนคือมันไปไกลไปไกลกว่าเครื่องร่อนอ่ะมันก็ยังดีหน่อย
โอ้ปาดว่ะ เออว่า
มันไปไกลกว่าเครื่องร่อน
ไป ไปเรื่อยเลยเนี่ยจริง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยเลย
เกิดมาพี่ไม่เคยทำอย่างนี้พี่
ๆแล้วกูก็ไม่ติดต้นไม้สักต้นเลยนะกูเดินผ่านนะให้ตายเถอะนี่กูลงทะเลเลยตอนนี้เนี่ย
ลงทะเลมันจะเป็นอย่างนี้ต่อว่ามันทะลุลงไปเลยมันเงี้ย
เฮ้ย
น่าจะไปนอกวง
จุ่มเรียบร้อย
จุ่มจุ่ม
เรียบร้อยจุ่ม
เป็นไง คุ้มค่าปะ
เป็นไง
สุดยอดไปเลยว่ะกูมาไกลว่ะน้องชาย
มาไกลก็ผมอีกนะไกลก็ผมอีก
มาไกลอยู่นะมาไกลอยู่นะ
กูมาไกลเป็นพันเมตรเลยว่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นพี่ย่านะครับเรามารอให้เขาทำดูนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ
อยากโดนแบนฟรีไฟว่ะ
<laughs> เปิดมาคำแรกเลยเหรอมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอมาพี่
มาแล้วครับพี่วิน
เอาละขั้นแรกเราต้องหาสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวผมจะพาพี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบพี่ไอ้ไปทำมาแล้วคือแบบว้าว
พี่รู้จักล่องแก่งปะพี่รู้จักล่องแก่งปะ
ว้าว
ลองใช่ลองแกง
รู้รู้จักรู้จัก
รู้ปะล่องแก่ง มันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้หรอก
<laughs> พี่ขึ้นมาตรงนี้ก่อนพี่ขึ้นมาตรงนี้ก่อน
โอเคครับพี่วินสุดหล่อ
พี่ใช้สเก็ตบอร์ดตรงนี้เนี่ยนี่ตรงนี้นะแล้วพี่ก็ร่วงลงไปปุ๊บพอสเก็ตบอร์ดมันโดนยางพี่กดยกเลิกสเก็ตบอร์ดแล้วก็เด้งมาข้างหน้า
ราชาบัค
ปุ๊บ เฮ้ยเอาวะ เขาจะทำได้แล้วนะเขาจะทำได้เขาจะ perfect นะแบบแค่ตาเดียวอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อุ้ยไม่ติดอ่ะ
มันอาจจะ perfect แต่มันไม่ติดเสมอไปเว้ย เอาเลยโยม
โยมล่าสุดเรียกพระว่าโยม
<laughs> อย่ามาโยม <laughs> ลืมเหรอ <laughs> ลืมเหรอไม่ได้ลง
ลืมหมดแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ลงช้าขนาดนั้น
โยมทีเดียว
ลงแบบ พอดีอ่ะ ฮึบ เดินหน้าด้วย
อุ๊ยจุ๊บ
หันหน้าไปฝั่งนั้น <laughs> ติดไป ไม่ได้ ห้ามมันข้างไปอ่ะต้องหันหน้าอย่างเดียว
เอาเคล็ดลับกูป่ะย่าที่กูทำได้เมื่อกี้
เอามา เอามาพี่
คือจังหวะที่มึงกระโดดอะให้มึงแหงนมองขึ้นฟ้าไปเลย
เฮ้ย
ที่กูทำอย่างเงี้ย
เขาจะโดดเลยนะถ้างั้นนะถ้างั้น
แล้วมันก็ได้
เฮ้ยสูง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอาว่ะ สูงว่ะ
เออแหงนมองฟ้าก็จบแล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้ยังไง
เฮ้ย
จังหวะนี้ว่าไงห้องน้ำไม่แน่สุดไปห้องน้ำเรียบร้อย
แม่งเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ออกหาห้องน้ำหน่อยออกหาลองดู
เคล็ดลับจากลูกพี่ผมเป็นไงล่ะ
จัดไปจัดไป ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เอาแล้วพี่โล้นจัดไป
<laughs> ไม่ต้องตั้งหลักไกลก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยสูงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสูงนะสูงนะเฮ
สูงจัด
เฮ้ย้
ยจะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
ได้นอนแล้วเฮ้ย
เฮ้ยได้นอนแล้
เฮ้
เฮ้ย
ว
ย
สูงจัดสูงจัด ได้
เฮ้
เฮ้ย
ยังไงก็ได้เว้ย
ย
เฮ้
เลยแล้วลูก
ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่า
โหล่อนเล่พเนจรลอยอยู่บนอากาศไม่มีสลิงให้ถือเอาละฮะมันจะลอยไปถึงไหนวะเนี่ย
ลอยลอยเรื่อยๆลอยเรื่อยๆเป็นไงบรรยากาศที่คุณได้รับมันคุ้มค่าไหมผมบอกเลยมันคุ้มค่ามากๆ
คุ้มค่าครับแต่เซ็นเซอร์ชื่อในเกมให้ด้วยนะ
<laughs> ไม่เซ็นเซอร์เอาเต็มๆเลยนะเอ้ยผมเพิ่งคิดออกเราบินเครื่องร่อนก็ได้นะครับน้องๆไม่ต้องมาทำอย่างนี้นะครับคือนี่คือวิธีที่ผิดคือนี่คือวิธีที่ผิดคือเรา
เอ้า เอ้า
เออเข้าใจไปไหนได้
ใช่ครับผมว่าทำให้วิธีที่ผิดให้ดูเฉยๆครับทำยากนะตรงนี้ไม่ต้องทำนะครับ
<laughs> อ่ะแล้วพี่จะทำทำไมวะ
แล้วมึงให้กูทำอะไรอะไรไอ้สัตว์ กว่าจะโดดได้ลงเลมาแล้วเนี่ยล่าสุด